ถ้าเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะถ้าคราวนี้เราพูดถึงเรื่อง
อืม
GDP เรื่องภาคการส่งออกเนี่ย การผลิตรถยนต์สันดาปภายใน passenger car เนี่ยมูลค่าในประเทศที่เราได้น่าจะประมาณ 50-60% ก็คือใช้วัตถุดิบในประเทศ ใช้แรงงานในประเทศ ถ้าเป็น EV เราไม่ได้ผลิตแบตเตอรี่เองนะคะอันนั้นก็ 40% ของมูลค่ารถไปแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าใช้ supply chain electronic part อื่นๆบางทีก็ต้องนำเข้าจากข้างนอก มูลค่าเนี่ยอาจจะต่ำกว่า 30% ที่เป็นอยู่ในประเทศเราเอง นั่นก็คือการผลิตรถยนต์ ICE 1 คันเนี่ยสร้างมูลค่าในประเทศได้มากกว่าการผลิตรถยนต์ EV 1 คันเนี่ยถึง 2 เท่า
กฎหมายประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้บอกว่ารถสันดาปหรือรถไฟฟ้านะฮะ local content ต้องไม่น้อยกว่า 40% นะครับจะเป็นรถประเภทไหนก็ตามแต่
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย50 ปีแล้ว
อืม
นะฮะจีนเพิ่งเข้ามาเป็นที่ปีแรก
อืม
นะแล้วถ้าเราจะคาดการณ์ว่าปาฏิหาริย์ต้องเกิดขึ้นทำได้เหมือนญี่ปุ่น 50 ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าก็คงลำบาก
ครับ
แต่เราต้องมองย้อนกลับไปว่าเมื่อตอนปีแรกที่ญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แล้วปีแรกของจีนเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะฮะตอนแรกๆที่ผมจำได้สมัยผมเด็กๆผมเกิดทันนะฮะตอนนั้นประเทศไทยมีแต่รถยุโรปรถอเมริกันนะฮะรถญี่ปุ่นเข้ามาตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้ยคุณขับรถกระป๋องเหรอ ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้กลับไม่ใช่รถกระป๋องแล้วเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยีของมันที่จริงแล้วรัฐบาลส่งเสริมรถไฟฟ้าแค่ 30% นะฮะ
ฮะ
70% รถน้ำมันอยู่ยังรถสันดาปอยู่นะฮะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ได้จะยกเลิกรถน้ำมัน
อืม
นะและอีกอย่างหนึ่งรถน้ำมันผมคิดว่ายังอยู่อีกนานเลยครับเพราะแม้กระทั่งประเทศจีนเนี่ยเป็นผู้นำรถไฟฟ้านะฮะณตอนนี้ประเทศจีนยังมีอัตราส่วนรถไฟฟ้าอยู่แค่ไม่ถึง
อืม
อืม
40% หลังจากที่จีน
อืม
โปรโมทรถไฟฟ้ามา 15 ปี นะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าคนไทยจะตกงาน
อืม
300,000 คนแล้วก็ตามแต่พวกนี้ผมคิดว่า
คือมันไม่หายไปเลยหรอกใช่ไหมอืม
ถ้าจีนใช้เวลา 15 ปียังได้แค่ไม่ถึง 40% เนี่ยปาฏิหาริย์คงไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยภายในปีเดียวแน่ๆ
ฮะ
ผมมองว่าอันนี้ก็ยังเป็นโอกาสเพราะว่าจีนเนี่ยมาแบบวางแผนการรบเลยนะฮะไม่ต่างกับญี่ปุ่นคือแบรนด์มาก่อน เทคโนโลยี transfer ตามมาทีหลังแล้วก็
อืม
talent ถึงจะตามมาเหมือน
ค่ะ
อืม
ญี่ปุ่นเลย รถมาชิ้นส่วนมาคนมา step มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพราะนั้น
อืม ค่ะ
step นี้แล้วมันเร็วกว่าญี่ปุ่น เพราะนั้นเทคโนโลยีกำลังถูก
อืม
transfer มานะครับแค่ว่า ผู้ผลิตชิ้นส่วนเราจะจับโอกาสนี้ได้ไหม
อืม
ถูกไหมครับ joint venture ได้ไหมอันนี้ผมว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนต้องปรับตัวแล้วถ้า capture ได้เนี่ย ผมว่าผู้ผลิตเราก็ transform ได้เร็วขึ้น
อืม
ถูกไหมครับแล้วคนจีนพร้อมอ่ะเพราะฉะนั้นคนกับเทคโนโลยีมาแล้ว ผมว่าปรับตัวได้ถ้าตั้งใจจริงๆนะครับแล้วอย่าปิดจนเกินไปนั่นจะเป็นโอกาสอย่างหนึ่ง
อืม